สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ พบกับเซลล์นุ่มอีกครั้งนะคะ วันนี้จะมานำเสนอในส่วนของรถมือสองนะคะ สภาพนางฟ้าค่ะ ราคาโคตรคุ้มเลยค่ะ โอเค วันนี้นะคะนุ่มก็จะมา present ในส่วนของรถยนต์นะคะ รถ Vios 1.5G คันนี้นะคะ เป็นรุ่นท็อปเลยของปี 2016 นะคะ โอเค งั้นเรามาดูภายนอกนะคะ ก็คือรอบรถกัน จะเป็นรถสีขาวนะคะ ขาว super white อันนี้สภาพเดิมๆเลย ถ้ามีชนหนักหรืออะไรนะคะ เราไม่มาขายแน่นอนค่ะ มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ อันนี้เดิมๆ สภาพเดิมๆมาจากโรงงานเลย อันนี้แบบสภาพพร้อมส่งมอบเลยนะคะ ลูกค้า ปี 2016 นะคะ
ตัว G นะครับตัวนี้
โอเค เดี๋ยวมาดูด้านหลัง
โอเค
นะคะ ที่เก็บสัมภาระกว้างขวางค่ะ
เดี๋ยวกว้างขวางและสะอาดมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เรามีการฉีดพ่นฆ่าเชื้อด้วยนะคะ อันนี้ล้อยางอะไหล่ค่ะ
โอเค
สภาพใหม่เอี่ยม
เครื่องมืออยู่ครบนะครับ
ใช่อุปกรณ์เครื่องมืออะไรอยู่ครบหมดภายนอกสีขาวภายในสีเบจนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวเรามาดูภายในกันค่ะ ว่าจะสวยแค่ไหน นี่ค่ะ กระจกไฟฟ้านะคะ มือบิดสตาร์ทค่ะ เกียร์ออโต้ ไมล์จะอยู่ที่ 61,983 กิโลเมตรค่ะ ไมล์แท้
ไม่น้อยมากนะครับ
ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ภายในสะอาดสะอ้านมาพร้อมเครื่องเล่น MP3 ค่ะ
อืม
แอร์ยังเย็นอยู่เลย ในส่วนของ warranty รถคันนี้นะคะ จะมีรับประกันหลังการขายนะคะ ก็คือ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรค่ะ
อืม
แล้วก็ที่เพิ่มมาในส่วนของตรงนี้นะคะ ยังมีฟรีค่าแรงเช็คระยะอีก 2 ครั้งค่ะ บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะ ฟรีทั่วประเทศ ระยะเวลา 1 ปีเต็มค่ะ ราคารถคันนี้นะคะจะอยู่ที่ 419,000 บาทนะคะ
โอ
ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็แล้วแต่ค่ะ สามารถจัดได้หมดเลยนะคะผ่อนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 8,200 บาทค่ะ โดยที่ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะคะ จอง 3,000 บาทค่ะ โอเคนะคะ ลูกค้า ถ้าสนใจยังไงนะคะ สามารถมาดูตัวรถจริงนะคะ มาทดลองขับมาดูเครื่องที่โตโยต้าชัวร์นะคะ เทพารักษ์กิโลเมตรที่ 2 ค่ะ ติดกับถนนใหญ่เลยนะคะ
นี่ครับที่ถนนใหญ่นะครับ
ค่ะฝั่งขวาก็จะเป็นในส่วนของรถป้ายแดงค่ะ
อยู่ที่ Toyota at United นะครับอันนี้ Toyota ชัวร์
เห็นป้ายโตโยต้าชัวร์ใหญ่ๆเลยค่ะ สนใจยังไงนะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์นะคะ เดี๋ยวฝากไว้ที่หน้าโพสต์แล้วกันนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นุ่มก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ